อันนี้ก็ริมทะเลนะคะ อากาศ ลมเย็นค่ะ แต่อากาศร้อน แล้วก็ข้างล่างจะเป็น ไม่รู้เลียนแบบพัทยาเราหรือเปล่า แต่ที่เขามียื่นเป็นสะพานนี่คือการนอนอาบแดดนะคะ เราไม่กล้าเข้าไปใกล้ๆนะคะ จะมีร่มมีร้านอาหารให้ทาน แล้วก็ฝรั่งจะอาบแดด ตัวปูเองก็ไม่ได้เจตนาจะอาบค่ะ อาบไปเลยอะค่ะเนี่ย กลับไปเมืองไทยคราวนี้ดำปิ๊ดปี๋แน่เลย สวยเปล่า เห็นไหม ก็มีคนเล่นน้ำบ้างประปราย แต่ก็ไม่เยอะมาก ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวค่าจอดรถแพง